ปี 2556 จาก 9 อำเภอรวมทั้งสิ้น 18 คนดังนี้นะครับ
ค่ะอำเภอเมืองพะเยาค่ะ นายจรัญสุดา นะคะอันนี้ท่านมีผลงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ และท่านที่สองนะคะนางพิสมัยยอดยานะคะมีผลงานด้านการขับเคลื่อนแผนชุมชนค่ะ
ครับอำเภอต่อไปนะครับอำเภอแม่ใจนะครับนายเจริญปันเงินนะครับ
นายเจริญปัน
นายเจริญปันเงินนะครับอำเภอแม่ใจครับ ท่านมีผลงานด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ นางศรีจันทร์โยธาดีนะครับ สำหรับผลงานของ คุณศรีจันทร์นะครับเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนะครับข้อมูลจปท.ข้อมูลกชสคนะครับ
ค่ะต่อไปอำเภอดอกคำใต้ นายอัครพลพิจิตรนะคะมีผลงานด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ นางวลีผัดวงนะคะการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับอำเภอภูกำยาวนะครับ นายภูวนาถสมควร ครับท่านมีผลงานด้านการขับเคลื่อน กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับลำดับที่2ครับนางลำดวนเดชบุญนะครับ มีผลงานการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ลำดับต่อไปอำเภอจุนค่ะ นายพิสุทธิ์สมฤทธิ์ ผลงานด้านการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางสาวจิราพรศักดิ์ลอ ผลงานด้านการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานจปท.และข้อมูลกชช.2 คค่ะ
ครับต่อไปนะครับอำเภอเชียงคำนะครับ นายสมบูรณ์แปลงผานะครับ มีผลงานด้านการขับเคลื่อนแผนชุมชนนะครับและ นางอรไทยเทพรักษานะครับ มีผลงานด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนครับ
ค่ะอำเภอเชียงม่วนค่ะ นายพิทักษ์สุขใจ ผลงานด้านการขับเคลื่อนแผนชุมชน นางละเอียดช้างสาร ผลงานด้านการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ต่อไปนะครับอำเภอภูซางนะครับนายประภาสวงใหญ่นะครับ ผลงานของท่านเรื่องของการขับเคลื่อนแผนชุมชนนะครับ อีกท่านนะครับนางฟองจันทร์พุทธแสงนะครับผลงานด้านการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานนะครับจปทและข้อมูลกชสคครับ
ค่ะอำเภอปง นายอเนกศรีแก้ว ผลงานด้านการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานจปทและกชช2ค นางศศิธรกันชัย ผลงานด้านการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานจปทและข้อมูลกชช2ค ค่ะและในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ